หรือถ้านักเรียนไม่ชอบใช้แบบนี้ นักเรียนมาเรียนแบบตรงนี้ก็ได้ การใช้ future tense with going to เวลาเราใช้ future tense with go อ่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวกันนะคะ ครูอยู่ตรงไหนแล้วคะเนี่ย เมื่อกี้ครูชี้นักเรียนเห็นปากกาไหมคะ ไม่เห็น แต่นักเรียนตามทันใช่ไหมคะ อยู่ในหนังสือของนักเรียน อันนี้แหละ อยู่ตรงนี้นะคะ นักเรียนเปลี่ยนมาใช้รูปแบบนี้ก็ได้ รูปแบบนี้นะคะ มาดูรูปแบบนี้ future tense บวก going to จากที่นักเรียนถามว่า what time is flight 229 leaving ก็เปลี่ยนมาเป็นอะไรคะ What time is flight 229 going to leave? Going to แล้วก็ตามด้วย infinitive ตามด้วย verb ช่องที่ 1 นั่นเองนะคะ แค่เปลี่ยนแค่นั้นเองนักเรียนเลือกเอารูปแบบไหน ก็ต้องให้เป็นรูปแบบนั้น แล้วก็ตอบไปว่า it's going to leave at 10 o'clock แล้วก็ A ก็ถามว่า what gate it is going to depart from? B ก็ตอบว่า it's going to depart from gate D22 ครูถามว่าทั้งสองบทสนทนานี้มีความหมายเดียวกันไหม มีความหมายเดียวกัน แต่รูปแบบต่างกัน รูปแบบแรกตรงนี้ใช้ present progressive tense ส่วนอันนี้ใช้อะไรคะ future tense with going to ให้นักเรียนเลือกใช้แบบไหนก็ได้ ทีนี้นักเรียนจะถามแต่ตารางขาออกอย่างเดียวไหม ไม่ นักเรียนสามารถถามตารางขาเข้าได้ ใช่ไหมคะ ตรงเนี้ยถ้าตารางขาเข้านักเรียนจะเปลี่ยนกริยาใช้จาก leave เป็นอะไร จาก leave เป็นอะไรคะ จาก leave เป็นอะไรคะ เป็นอะไรคะ leave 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 เป็น arrive A R R I V E arrive แปลว่ามาถึง เปลี่ยนใช้คำว่า arrive ได้อ้าวลงมือเลยค่ะ คู่ละหนึ่งบทสนทนา ลงมือเลยนะคะ ในข้อ A แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือแบบนี้ก็ได้ ได้ทั้งสองรูปแบบให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง มันเป็นการบอกอนาคตทั้งคู่เลยนะคะ อนาคตอันใกล้ที่จะเกิดขึ้นแน่นอนเลย ลงมือเลยค่ะ ใช่ นักเรียนต้องอ่านได้ด้วย บทสนทนาของนักเรียนต้องอ่านได้ด้วย เขียนลงในสมุดเลยค่ะ เที่ยวบินนี้ เที่ยวบินในตัวอย่างงด โอเคไหมคะ เที่ยวบินที่ให้ในตัวอย่างเนี้ย ไม่ใช้ ให้ใช้เที่ยวบินอื่น เที่ยวบินที่จะไปไหนเอ่ย ไปลอนดอนเนี่ย ไปลอนดอนไม่เอานะคะ เอาเที่ยวบินอื่น ตรงไหนก็ได้ขาเข้าหรือขาออกก็ได้ให้มีทุกคนเลยค่ะ เมื่อนักเรียนแต่งบทสนทนาด้วยกันได้แล้ว นักเรียนก็เอาลงไป ในสมุดของทั้งสองคนเลยนะคะ ทั้งสองคนต้องมีเหมือนกัน อะไรนะคะ ฮะ เรียนแบบนี้เลยเราแก้แค่ flight เราเปลี่ยนแค่อะไรเอ่ย flight เปลี่ยนแค่gate อย่างเงี้ย หรือจะถามอย่างอื่นก็ได้ ถามเวลา ถามอะไรได้อีก ถามอะไรได้อีก นาทีไม่ต้องก็ได้เวลา มันก็บอกทั้งนาทีแล้วก็ชั่วโมงอยู่แล้ว ถามเวลา ถามช่องประตู ช่องประตูไหน แล้วถามว่าไฟล์นี้จะไปไหน ได้ไหมคะ ถามได้ทั้งนั้นนะคะ นักเรียนจะถามไปที่ไหนก็ได้ เช่นนักเรียนจะถามว่า where ได้ไหมคะ Where is flight สมมติว่า where is flight 239 going flight 3 อะไรนะ flight 239 จะไปที่ไหน เนี่ยนักเรียนก็จะถามได้ว่า where is flight 239 going flight นี้จะไปที่ไหนนะคะ นักเรียนสามารถใช้ข้อมูลเนี่ยถามได้หมดเลยนะคะ เราจะไปนอกเหนือจากตัวอย่างก็ได้นะคะ ให้มีทุกคนเลยนะคะ เสร็จแล้วส่งเลย งงปะคะ ส่งค่ะนักเรียน นักเรียนจะมีส่งทุกคนจะได้เข้าใจไงว่าเราอ่านตารางได้นะคะ ในระหว่างนี้ ครูให้นักเรียนเตรียม workbook มาใช่ไหมคะ ไหนคะเอา workbook มา workbook เปิด workbook ไปหน้า 13 ในระหว่างนี้เป็นการบ้านของนักเรียน workbook หน้า 13 ทำหน้า 13 มาด้วยนะคะ workbook ในหน้าที่ 13 เดี๋ยวคราวหน้าเราจะมาเฉลยกัน ครั้งหน้า เราทดสอบความรู้ครั้งที่เท่าไหร่เอ่ย ครั้งที่ 14 ทบทวนความรู้นะคะ เรื่องอะไรบ้าง ที่นักเรียนเรียนมานะคะ ครั้งหน้าเราทดสอบความรู้นะคะ ใน workbook นะคะ อย่าลืมไปทำหน้าที่ 13 มาทั้งหน้าเลยนะคะ นักเรียนห้อง 1 2 3 4 5 เดี๋ยวส่งงานเลยนะคะ ส่งงานถ้านักเรียนที่โรงเรียนวังก็ส่งที่เคาน์เตอร์ห้องวิชาการเลยนะคะ ส่วนนักเรียนโรงเรียนปลายทางอื่นๆ ก็ไปส่งที่คุณครูประจำวิชาของนักเรียนนะคะ ไม่ยาก นี่บางคนเสร็จแล้วนี่บรรทัดที่ 4 เสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จหรือยังคะ คู่นี้เสร็จหรือยัง เรียบร้อย ตอนนี้เหลือกระบวนการลอกลงสมุดของตัวเองอย่างเดียว เอาละครั้งหน้าอย่าลืมเตรียมตัวสำหรับการประเมินผลครั้งที่ 14 นะคะสำหรับวันนี้ครูก็ฝากนักเรียนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ That's all. See you next time.